คาถาชินบัญชร ชยาสนะกตาบุทธาเยตวามารังสวาหินิง จตุสัจจามตะระสังเยปิวิงสุนราสภา ตัน สังกราดโยบุทธา อัฏฐวีสตินายกาสเบปติทิตาไมยังมัทธเกเตมุนิสรา สิเรปติทิโตบุทโธ ธัมโมจะมะมะโลจเน สังโฆปติทิโตไมยังอุเรสบะบุณากโร หะเยเมอนุรุทโธสาริปุตโตจะดักขิเน โกนดัญโยปิติภากัสมิงโมกกัลลาโนสิวามเก ดักขิเนสมเนไมยังอาสุงอานันดราหุลา กัสสโปจะมหานาโมอุโภสุงวามะโสตเก เกสันเตปิติภากัสมิงสุริโยวะปพังกโร นิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงกโว กุมารกัสสโปเทโรมเหสีจิตตวาดโก โสไมยังวะดเนนิจังปฏิทาติกุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโลจะ อุปาลีนันดสีวลีเทราปัญจอิเมจาตา นะลาเตติลกามมะ เสสาสีติมหาเทราวิยิตายินสาวกา ยลันตาสีลเตเยนะอังกมังเกสุสันจิตา รัตนังปุระโตอาสิดักขิเนเมตสุตตกัง ขยักกังปัจฉโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกัง ขันธโมรปริตัญจะอาตานาติยสุตตกัง อากาสัต ชดนังอาติเสสาปาการสัญญิตา ยินานานาคลสังยุเตธัมมปาการเลวะสโตเมจตุกิจนะสดาสัมบุทธบัญญเร วาตปิตตาดิสัญจาตา บาหิรัตทัตตุปัตตวา อเสสาวินยังยันตุอนันตะยินเตยสา ยินะปัญชรมัจฉัตทังวิหรันตังมหีตะเลสดาปาเลนตุมังสเบเตมหาปุริสาสภา กิจเจวมันตกโตสุรักโค ยินานุภาเวนะยิตุปัตดโว ธัมมานุภาเวนะยิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะยิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวปาลิโตจรามิทินปัญญเร